ผู้ใดยังไม่เลิกค้าขายเลือดเนื้อสรรพสัตว์ ผู้นั้นจะต้องไปเกิดเป็นสรรพสัตว์500 ชาติ องค์พระตรีมูรติ นารายณ์ ศิวะ พรหมา พุทธอริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆพระองค์ ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สู่พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด เพื่อดับกลิกรรมกลิกาลกลิยุค ร้องเพลงทำพลังอารยธรรม108ท่วงท่า ร่ายรำ ทานอาหารพฤกษาชาติพืชผักผลไม้สมุนไพร เจ มังสวิรัติกันเถิด เสริมสร้างสมาธิสติปัญญา แข็งแรง สุขสดใส ร่ำรวย เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันยนทุกยามเย็น พักในร่มเงาไม้เอ็น ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง ตะวันใกล้จะลับแล้ว เห็นเรือแจวอยู่ริมฝั่ง เฝ้าแต่ครวญ แต่ครวญหาน้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งอาลัย เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันเมื่อจมแผ่นน้ำ สายชนงามดังกำมี โอ้ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้ แสงพลันริบรี คงริบรีเช่นเรา